สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Vigilante 8 นะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้เอาชนะ quest ของชีล่านะเด็กวัยรุ่นไฟแรงนะที่โอ้โห ถ้าเกิดจำได้นะผมใน EP ที่แล้วผมสาดกระสุนกับปืนกลของชีล่านะผมแบบโคตรมันเลยนะผมส่วน EP นี้นะผมเรามาถึงนี่แล้วนะผม John Torque นะผมโอ้โหดูดิเขามีปืน และโอ้โหรถเขาดูแบบคล้ายๆแบบเบนซ์เหมือนกันนะเนี่ยเจฟเฟอร์สันนะ ดิความเร่งใช้ได้ค่อนข้างอึดนะแต่ว่าหลบหลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคไปเลยดีกว่า John Torque นะและดู อาวุธ signature เหมือนเป็นลำโพงเหรอหรือว่า ลำโพงหรืออะไรสักอย่างโอเคงั้นก็ไปกันเลย
You ready to roll the dice, bro?
โอ้โห โอเคไปลุยเลยคาสิโนซิตี้ ไหนซิเราต้องปกป้อง gas station แม่ปกป้องปั๊มน้ำมันเยี่ยมเลยพี่ มาดูอู้ โอ้มันมาเลยว่ะ เริ่มต้นมันมาเลยว่ะ เริ่มต้นมันสาดเลยว่ะ เอาตายแล้วโห แม่ mission แรกมันก็เร็วอย่างเงี้ยถ้าเกิด เราซ้ำศัตรูได้แบบง่ายๆแบบนี้นะ
You gambled and you lost. The house wins.
โอ้โห18วิ <laughs> น่าจะเร็วกว่าquest ของชีล่าอีกไหมที่ผมจำไม่ได้ว่า quest ของชีล่าผมได้ไปกี่วินะแต่ว่าไม่ถึง20วิอ่ะแน่ๆ โอเคนะผมด่านต่อไปนะผม Valley Farm California นะโอเคพร้อมแล้วไปกันเลย นะคนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบ ยังไง อุ้ย ทอล์ก ถังแตกถังแตกได้ยังไงอ่ะ อ๋อเขาเป็นนักพนันเหรอถึงว่าทำไมถึง mission แรกมันอยู่ในคาสิโนซิตี้ มาเราสอยมัน โอ้โหปิกอัพมันใกล้ตายแล้วนะตอนนี้ โอ้รถเราอึดรถเราเหมือนเบนซ์เลย ต้องหาอาวุธด่วน วู้ซิ่งหน่อย Missile ยิง ไล่ล่ารถปิกอัพนั้นซะ โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวนิดนึง ไหนมันอยู่ไหนโอ้โหไอปิกอัพมัน heal อ่ะ ไอปิกอัพมันได้ heal แล้วอ่ะ ระวังนิดนึง ไหนมันอยู่ไหนปิกอัพอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องปกป้องไอ้นี่หรือเปล่า โทษ คือผมไม่ได้อ่าน mission นะ พอดีว่าผม ในเนี้ยเร็วไปหน่อย ผมไม่ได้อ่าน mission ว่าผมต้องปกป้องอะไรอ่ะ เดี๋ยว ผมเก็บไปนี่ก่อนก็ได้ เออ นั่นแหละ เอาอาวุธมา ไล่ล่ามันเลย เออ นั่นแหละ วู้
You gambled and you lost.
โอเค
The house wins.
โอเค เราได้ objective นะ พอดีว่า โทษนะ พอดีว่าผมรีบไปนี่ไปหน่อย ผมลืมอ่านว่าผมต้องปกป้องอะไร นะ โอเค ต่อไปด่านที่ 3 Aircraft Graveyard นะ เหมือนแบบงานลาน วางซากเครื่องบินอะไรนั่นนะที่ผมพูดไปเมื่อ EP แรกหรือ EP ที่ 2 ว่าผมลืมอ่ะ โอเค ไปลุยเลยดีกว่า ไหนอ่าน mission ดีๆ เราต้องปกป้อง Chinook เฮลิคอปเตอร์ ได้ เราต้องปกป้องเฮลิคอปเตอร์ โอเค เฮ้ย ได้อาวุธ signature ไหม ผมอยากลองดูว่าอาวุธ signature ไอ้นี่มันคืออะไร นี่มาเลย มาเลย มาเลย โบมันตายแล้ว เร็วมาก ใช่ ผมพูดว่าผมไม่อยากใช้ไอ้กับระเบิด พารามิโนตายแล้วนะฮะ โอ้โห ตายไปแล้ว2ตัว โอ้โห ตัวที่3เป็นรถโรงเรียนว่ะ เฮ้ย เครื่องบินกำลังลงจอด ถอยออกมา เฮ้ย เฮ้ย อัดมัน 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 เออ เบรก โอ้ย เออ อาวุธ signature มันคือลำโพงว่ะ ไหนลองดิ มันจะทำยังไง ไหนลองดูดิ ผมต้องทำยังไง อ๋อ อ๋อ มันเหมือนในเนี้ย มันเหมือนแบบตัวสร้างแผ่นดินไหวอะ โอ้ย โมโล รถโรงเรียน มันเข้าไปทำอะไรในสร้างนั้นน่ะ เดี๋ยวถอย ถอย ถอยออกมาก่อน เอ้ย เฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนที่ผมต้องปกป้องอ่ะ อันนู้นแน่เลยว่ะ Earthquake วูม แผ่นดินไหว ต้องระวังอย่าให้โมโลได้อาวุธ signature นะ เพราะว่าไอ้ท่อควันพิษของมันนะ แบบโคตรอันตรายเลยอะ ไหนดิผมมีอาวุธอะไรดีๆไหม เจอตัวแล้ว ยิง โดนไหม บูม โดนไหม โดนนะ โอ้โห เรียบร้อย วู้ เฮลิคอปเตอร์ดูปลอดภัยดีนะ
You gambled and you lost. The house wins.
โอเคนะ เรียบร้อยนะ โห ไอ mission 3ตะกี้สนุกดีนะ โดยเฉพาะยิ่งคือรถ ศัตรู2คันแบบตายอย่างโคตรเร็วเลยนะ ไอดี mission สุดท้าย Hoover Dam นะ ไปเราไปที่เขื่อนนะ เขื่อน Hoover Dam แอริโซนาเนวาดา ไป ลุย น้องอ่าน mission เราต้องปกป้อง Visitor Center โอเค โอ้โห เดี๋ยว ผมมาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย มาขับไป วุ้ย โอ้โห ไอฮิวสตันมาได้อาวุธ signature แล้ว เอ้ย วางกับดักไว้ วางกับดักเอาไว้ วางกับดักไว้ ผมบอกว่าผมไม่อยากใช้นะ ใน EP ที่แล้วผมพูดเลยว่าผมค่อนข้างเกลียดไอ้กับดักระเบิดอะเพราะว่า ผมไม่ค่อยระวังตัวเลยอะกับไอ้เนี่ย วู้ เอาพารามิโนตายแล้ว แม่เร็วเหมือนกันนะเนี่ย วู้ มันอยู่ไหน Visitor Center อยู่ไหนอะผมต้องไปดูสถานที่ที่ผมต้องคุ้มกันน่ะ อ๋อ อันนี้ เลี้ยวหน่อย และที่สำคัญผมรู้สึกว่าอาวุธ signature ของ John Torque มันไม่ค่อยดีนะ มันแค่แบบว่าส่งแบบคลื่นนะฮะ ส่งแบบคลื่นแผ่นดินไหวไปอ่ะ อ่ะ ขับเข้าไป อ้าว ผมจะขับเข้าไป สาดก็นี่ สาดจรวดรัวๆเลย เข้ามาเด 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 นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ อาวุธดีๆทั้งนั้นเลยว่ะ ยิงมัน ไปขับเข้าไปในช่องนี้ ปีกระจูเราโผล่มาแล้ว วู้ วู้ฮู้ ผมไม่อยากได้กับระเบิดอะ วู้ ผมไม่อยากใช้อ่ะเอาจริง เลี้ยวขึ้นมาหน่อย มันอยู่ข้างล่าง นั่นแหละมันตายแล้วไปดูดิ บูกี้ เอาอาวุธมาจ้ะ โอ้เหมือนเดิมผมไม่อยากได้กับระเบิดอะ บูกี้อยู่ไหนมา ได้เวลาไล่ล่ามัน อุ้ยมันได้อาวุธ signature ผมได้ยินเสียงอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 พี่ ระวังระเบิด ระวังกับระเบิดมันอยู่ไหนวะเดี๋ยว มันอยู่ไหนอะ ตัวโอดูดิมันอยู่ไหน เลี้ยว มันอยู่นู่น ไป missile ลุย เอ้ยหยุดมัน โอ้โห มันยังมีอีกไหม เฮ้ยมันมีอีกหยุดมันหยุดมันโอ้ โอ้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 ผมบินได้ I believe I can fly มาเลย บูกี้มึงมา ไปเหอะเข้าไปข้างใน เยี่ยม อ้าว มันใกล้ตายแล้ว come on อีกนิดเดียวถอย ถอยถอยถอยอุ้ยอ้าวอ๋อผมถอยเข้าไปในท่อ โอ้ยระวังกับระเบิดตัวเองด้วยมาอยู่ไหน บูกี้ บูกี้อยู่ไหนวะเดี๋ยว โฟกัสอ้าวมันอยู่ข้างบน โอ้ยมันได้โล่ด้วย ผมต้องอย่าประมาทนะฮะ มันอยู่ไหนแล้ว โอ้ยมันฮิว สาดเลย สาดเลยสาดเลยตูมเรียบร้อยโอเค นะ อู้โอ้โหผมไม่เอากับระเบิดได้ไหมอ่ะ ไหนดูนี่เราปกป้องได้ไหมเยี่ยมนะ
Gambled and you lost.
อู้
The house wins.
ปลดล็อกตัวใหม่ Convoy นะโอเคไปนะจบเรียบร้อยแล้วนะผมกับ mission นะ quest ของ John Torque นะไหนดูดิ โอ้โห รถปืนโคตรเต็มอู้มีเงินด้วยเนี่ย เฮ้ย นั่นใครอยู่ในกระโปรงท้ายวะเดี๋ยว โอเคนะผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะผมสลับเนื้อเรื่องของ John Torque นะผมและดู เนี่ยโอ้เราปลดล็อกนะ Convoy นะผมสมาชิกของ Vigilante นะเดฟกับ Convoy ปลดล็อกแล้วนะผม ส่วน EP ต่อไปผมว่าผมน่าจะเล่นเนื้อเรื่องของ กลุ่มไคโยตี้มั่งนะสลับกันไปนะโอเคครับผมงั้นก็จบ <coughs> โอ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปเอ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับ Vigilante 8 ใน EP นี้นะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย